ทางด้านสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ได้ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา แจกข้าวกล่องพร้อมกับน้ำดื่มจำนวนกว่า 200 ชุด ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 ค่ะ ที่บริเวณศาลาทรงไทย ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนางสายชนบุญอรณะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ตัวแทนสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเหล่ากาชาดจังหวัด ได้เดินทางมามอบข้าวกล่องพร้อมกับน้ำดื่มจำนวนกว่า 200 ชุด ให้กับประชาชนทั่วไปที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ
โดยสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา จัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สมาคมสังคมสงเคราะห์ทั้งหมด 76 จังหวัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตามโครงการสภาสังคมสงเคราะห์ 55 ปีใต้ร่มพระบารมี
ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาได้ประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้บริการฉีดวัคซีนค่ะ แล้วก็ยังได้มอบให้กับประชาชนในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งกาชาดจังหวัดนครราชสีมา ได้มีการจัดตั้งครัวชั่วคราวที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัด ประกอบอาหารส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ที่ให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนค่ะ
โดยในวันนี้ครับเป็นช่วงที่พักการให้บริการ ก็ได้มีการนำข้าวกล่องมาแจกให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แบ่งเบาค่าใช้จ่ายของประชาชนอีกทางหนึ่งด้วยครับ โดยมีเจ้าหน้าที่จากอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพร.ได้เข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดระเบียบนะฮะตามมาตรการที่ทางภาครัฐกำหนดไว้ ทั้งการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล การวัดอุณหภูมิก่อนเข้ารับอาหาร การล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยของทุกภาคส่วน เรามาฟังเสียงในส่วนของนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาครับ
ในวันนี้นะคะในโอกาสที่เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงนะคะ แล้วก็ถือโอกาสสภาสังคมสงเคราะห์นะคะกับสมาคมแม่บ้านมหาดไทยนะคะก็ถือโอกาสนำทำอาหารข้าวกล่องนะคะมาแจกให้กับ ประชาชนที่อยู่บริเวณนี้นะคะทั้งผู้ที่ยากไร้ผู้ที่แบบผ่านไปผ่านมาก็สามารถมารับได้นะคะวันนี้เราก็มาแจกประมาณ200กล่องค่ะก็จะมีทางพม.นะคะทางแม่บ้านมหาดไทยค่ะแล้วก็ทางกาชาดก็ร่วมกันด้วยค่ะวันนี้มีไก่น้ำแดงนะคะแล้วก็มี ผัดมะเขือยาว ผัดเห็ด ผัดขี้เมาเห็ดค่ะ อ๋อมีค่ะ คือตั้งแต่ที่เราปรุงอาหารเนี่ยนะคะ เราก็ทุกคนก็จะใส่แมสใส่ถุงมืออยู่แล้วนะคะเราก็มีการวัดอุณหภูมิอยู่แล้ว พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็มีการวัดอุณหภูมิแล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็คือจะไม่ให้มาใกล้ชิดกันมากอะค่ะ ค่ะ แล้วก็รู้สึกชื่นใจนะคะ อย่างน้อยๆเราก็มอบอาหารกำลังใจให้กับชาวบ้านให้กับคนที่ยากไร้ได้ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ ทุกคนก็ลำบากนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ แล้วก็ป้องกันรักษาป้องกันตัวเองให้ดีๆอะค่ะ ทุกคนต้องเว้นระยะห่าง แล้วก็ใส่แมสตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้อย่าไว้ใจค่ะ
ทั้งนี้นะคะงบประมาณที่นำมาทำข้าวกล่องแจกประชาชนในครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะจังหวัดนครราชสีมาเหล่ากาชาดจังหวัดแล้วก็โครงการสลากการกุศลหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนซึ่งทั้งหมดนี้ได้ร่วมให้การสนับสนุนเพื่อทำข้าวกล่องแจกให้กับทั้งบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวโคราชค่ะ
ครับ